สวัสดีครับวันนี้เช้าวันพฤหัสที่ 14 พฤษภาคมนะครับทองคำเมื่อวานนี้ก็ปรับตัวขึ้นมาได้ค่อนข้างสดใสทีเดียวนะฮะหลังจากช่วงเช้าช่วงกลางวันนี้ก็แกว่งตัวในกรอบค่อนข้างแคบทีเดียวอ่อนตัวลงไปแป๊บเดียวนะครับแต่ว่าพอในช่วงสัก บ่ายๆเย็นๆเนี่ยก็เริ่มมีแรงซื้อกลับเข้ามาแล้วพอสัก ทุ่มสองทุ่มไปแล้วเนี่ยมีการรายงานข้อมูลเศรษฐกิจของสหรัฐที่ออกมา ต่ำกว่าที่ตลาดประเมินเอาไว้ก็เลยทำให้นักลงทุนเนี่ยมีการประเมินกันว่าเฟดอาจจะยังไม่จำเป็นต้องเร่งขึ้นดอกเบี้ยก็ได้ก็เลยทำให้ราคาทองเนี่ยดีดโตขึ้นมาแล้วก็ผ่าน 1,200 เหรียญขึ้นมาได้นะครับขึ้นมาปิดตลาดเมื่อวานนี้เนี่ย 1,215 เหรียญนะครับบวกขึ้นมา 22 เหรียญประมาณนะครับปิด 1215 ก็ปิดที่ใกล้ๆแนวต้านทีเดียวผ่าน 1215 ขึ้นไปนิดหน่อยนะครับแล้วก็อ่อนตัวกลับลงมานะฮะประเด็นบวกสำหรับราคาทองคำเนี่ยก็มาจาก รายงานยอดค้าปลีกเดือนเมษายนของสหรัฐนะครับ ปรากฏว่า ยอดค้าปลีกของสหรัฐเนี่ยทรงตัวจากเดือนก่อนหน้านะครับ ในขณะที่ผลสำรวจเนี่ยเขามีการ ประเมินว่ายอดค้าปลีกเนี่ยจะเพิ่มขึ้น 0.3% ก็เท่ากับว่าคิดว่าจะเพิ่ม 0.3 แต่ว่าไม่เพิ่มเลยนะครับแล้วก็ ตรงนี้ฮะก็เลยทำให้มีการประเมินกันว่า เฟดเองอาจจะไม่จำเป็นต้องเร่งขึ้นอัตราดอกเบี้ยที่เรียนไปในตอนต้นนะครับเพราะยอดค้าปลีกเนี่ยมันก็เป็นตัวหนึ่งซึ่ง บ่งชี้ว่าการใช้จ่ายในประเทศของสหรัฐเนี่ย ดีมากน้อยแค่ไหนนะครับเพราะอย่างที่เราทราบกันคือเศรษฐกิจสหรัฐนี่เขา มีการ พึ่งพาการบริโภคในประเทศซะเป็นส่วนใหญ่เพราะงั้นพอยอดค้าปลีกออกมาไม่ค่อยดีเท่าไหร่เนี่ยก็ทำให้เขาประเมินได้ว่าดอกเบี้ยอาจจะยังไม่จำเป็นต้องเร่งขึ้นเพราะเศรษฐกิจอาจจะยังไม่ดีแต่อย่างที่เรียนเสมอฮะว่า ข้อมูลเศรษฐกิจในช่วงเวลาต่างๆเนี่ยก็จะเป็นการรายงานออกมาจากหน่วยงานต่างๆของสหรัฐก็เลยทำให้ตลาดเนี่ยมีมุมมองว่าเฟดอาจจะยังไม่ขึ้นหรืออาจจะขึ้นถ้าออก ข้อมูลเศรษฐกิจออกมาดีก็เป็นการรายงานเป็นการตอบรับในระยะสั้นต่อราคาทองนะครับแต่ทิศทางโดยรวมของดอกเบี้ยสหรัฐเนี่ยคิดว่าน่าจะมีการปรับขึ้นอยู่ดีนะครับอาจเป็นช่วงสักไตรมาส 3 ไตรมาส 4 แต่ว่าราคาทองในช่วงสั้นๆเนี่ยก็คงเป็นการตอบรับข้อมูลเศรษฐกิจที่ออกมาในช่วงเวลานั้นๆเท่านั้นเองนะฮะส่วนกรณีของยุโรปนะครับเมื่อวานนี้ก็มีการรายงาน GDP ของประเทศในกลุ่มยูโรโซนนะครับ แล้วก็ประเทศต่างๆเนี่ยในยุโรปเนี่ยก็ปรากฏว่าก็มีการเศรษฐกิจเนี่ยขยายตัวดีขึ้นนะครับส่งผลให้ ประเทศในกลุ่มยูโรโซนเนี่ยGDP ของเขาไตรมาสแรกของปีเนี่ยขยายตัวขึ้นมา 0.4% นะครับหลังจากที่ ไตรมาส 4 ปีที่แล้วขยายตัวขึ้น 0.3% ก็ขยายตัวขึ้นดีกว่า ครั้งที่แล้วนะครับแต่ว่าต่ำกว่าที่ประเมินไว้นิดหน่อยนะครับส่วนประเทศหลักๆอื่นๆหลักๆของในยุโรปเนี่ยก็มีการขยายตัวขึ้นค่อนข้างดีนะครับฝรั่งเศสขยายตัว 0.6% อิตาลี 0.3% นะครับอันนี้ก็ดีกว่าคาดแต่ว่าเยอรมันเนี่ยประเทศยักษ์ใหญ่ของเขาเนี่ยกลับกลายเป็นว่าชะลอตัวลงนะครับ จาก 0.7% ในไตรมาส 4 ลงมา 0.3% ในไตรมาสแรกของปีนะครับในยุโรปนี่ก็ยัง มีปัญหาอยู่นะครับแต่ว่าก็ดูจะเริ่มดีขึ้นหลักๆในยุโรปเนี่ยก็คงต้องให้ความสำคัญไปที่กรีซเป็นหลักนะครับว่าเขาจะ ตกลงกับกลุ่มประเทศยุโรปได้เมื่อไหร่จะทันสิ้นเดือนนี้ไหมนะครับแล้วถ้าหากว่าไม่ทันเนี่ยก็จะมีการประเมินกันว่ากรีซอาจจะประสบปัญหาทางการเงินอาจจะมีการประเมินกันว่ากรีซอาจจะต้องออกจากกลุ่มยุโรปออกจากยูโรโซนนะครับก็เป็นสิ่งที่ต้องรอติดตามกันนะครับเพราะว่าตอนนี้ยังไม่มีรายงานข่าวมาเลยว่าเขาคุยกันได้ข้อสรุปได้ข้อยุติหรือยังเพราะฉะนั้นประเด็นนี้ยังเป็นประเด็นที่อาจจะสร้างความผันผวนต่อราคาทองแล้วก็สินทรัพย์ทางการเงินอื่นๆนะครับส่วนประเด็นอื่นๆวันนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับก็จะมีการรายงานช่วงค่ำนะครับจะมีการรายงานข้อมูลเศรษฐกิจของสหรัฐวันนี้ก็ค่อนข้างน่าสนใจนะครับก็จะเป็น จำนวนผู้ขอรับสวัสดิการรายสัปดาห์ของสหรัฐนะครับ สัปดาห์ที่แล้วเนี่ย มีคนไปขอรับสวัสดิการว่างงาน 265,000 รายสัปดาห์นี้เนี่ยคาดการณ์ว่าจะอยู่ที่ 271,000 รายส่วนดัชนีราคาผู้ผลิต PPI ของสหรัฐเป็นดัชนีวัดเงินเฟ้อตัวหนึ่งนะครับวัดจากด้านผู้ผลิต เดือนก่อนเนี่ยขยายตัว 0.2% เดือนนี้ คาดว่าจะอยู่ที่ 0.1% ก็ยังเป็นระดับที่ค่อนข้างต่ำทีเดียวนะครับก็ไม่น่าจะเป็นแรงกดดันเรื่องเงินเฟ้อที่ทำให้เฟดต้องเร่งขึ้นดอกเบี้ยมากมายนักแต่ว่าถ้าหากว่ารายงานออกมามากกว่าที่ตลาดประเมินก็แน่นอนอาจจะเป็นประเด็นที่ทำให้นักลงทุนกังวลเรื่องเงินเฟ้อเล็กๆขึ้นมาแต่คิดว่าไม่น่าจะมีผลอะไรต่อราคาทองมากนักนะครับ ส่วนภาพเทคนิคของทองคำเนี่ยเมื่อวานเนี่ยพอผ่าน 1,200 เหรียญขึ้นมาได้เนี่ยก็เป็นสัญญาณซื้อในระยะสั้นนะครับแล้วราคาทองเนี่ยก็ไต่ระดับขึ้นมาปิดที่แนวต้าน 1215 ก็มีสัญญาณซื้อนะครับแล้วก็มีแนวโน้มว่าราคาทองจะปรับตัวขึ้นไปต่อแต่ว่าประเด็นทาง พื้นฐานเนี่ยยังไม่ได้มีอะไรที่ดูจะมีนัยสำคัญเมื่อวานนี้เนี่ยเป็นการตอบรับยอดค้าปลีกของสหรัฐเท่านั้นนะฮะเพราะงั้นในระยะสั้นเนี่ยคงต้องเรียนว่า ระวังแรงขายนะครับอาจจะมีแรงขายทำกำไรสลับออกมาบ้างนะฮะเพราะฉะนั้นถ้าหากว่าท่านที่ซื้อทองเอาไว้เนี่ยขึ้นมาขนาดนี้เนี่ยก็ขายเอาไปก่อนดีกว่าแล้วก็ค่อยไปรอรับใหม่ในช่วงที่ราคาอ่อนตัวลงนะครับใกล้ๆ 1,200 1,205 เหรียญก็ค่อยกลับเข้าไปซื้อกันนะครับยังมองเหมือนกับเมื่อวานนะฮะยังมองว่าราคาทองจะเป็นการแกว่งตัวขึ้นลงอยู่ในกรอบซะมากกว่าถ้ามีประเด็นบวกจริงๆเนี่ยค่อยไปว่ากันใหม่แต่ถ้าหากว่ายังเป็นการดีดตัวตอบรับข่าวในช่วงสั้นๆเท่านั้นก็คิดว่าคงยังไปไหนได้ไม่ไกลนะฮะส่วนท่านที่เทรดฟิวเจอร์นะครับเมื่อวานเนี่ย ผ่านแนวต้านขึ้นมาถ้าหากว่าท่านที่มีฝั่งซื้ออยู่ตั้งแต่1180นะครับหรือว่าช่วงที่ลงไปใกล้ๆ1190เนี่ย วันนี้ขึ้นมาสักขนาดนี้ก็นั่นแหละฮะทำกำไรเอาไปก่อนดีกว่านะครับปิดสถานะซื้อลดความเสี่ยงลงสักหน่อยเพราะคิดว่าราคาทองขึ้นมาเยอะอาจจะมีการปรับฐานลงมาบ้างแล้วราคาอ่อนตัวลงมาค่อยกลับเข้าไปซื้อนะครับแนวรับเนี่ยสำหรับฟิวเจอร์นะครับก็ประมาณสัก 1,205 เหรียญ 1,210 เหรียญแถวๆนี้ก็เข้าไปว่ากันด้วยฝั่งซื้อได้นะครับแล้วก็มี cut loss ยกระดับขึ้นมาจาก 1170 มาอยู่ที่ 1190 นะครับเพราะงั้นก็ใกล้ๆ 1,200 1,205 เหรียญขึ้นไปเนี่ยก็เปิดสถานะซื้อรอบใหม่นะครับแล้วก็มีจุด cut loss อยู่ที่ 1,100 กับอีก 90 เหรียญ ตลาดหุ้นนะฮะเมื่อวานเนี่ย ก็ไม่ค่อยจะซึมลงไปอย่างที่คิดนะครับคิดเมื่อวานเนี่ยเรียนว่าน่าจะซึมแล้วค่อยดีดตัวกลับขึ้นมาแต่ว่าก็ไม่ได้อ่อนตัวลงไปอะไรมากมายนะครับท้ายที่สุดก็ดีดตัวขึ้นมาได้นะครับเป็นเพราะว่าราคาน้ำมันขึ้นหุ้นพลังงานก็เลยมีแรงซื้อเข้ามาพอสมควรนักลงทุนต่างประเทศในตลาดหุ้นกลับมาซื้อสุทธิแต่ก็ยังไม่มากนะครับแค่190 ล้านบาทเท่านั้นแต่ในตลาดอนุพันธ์กลับมาซื้อสุทธินะฮะ 1,245 สัญญาดูเหมือนจะเยอะแต่ถ้าเกิดไปเทียบกับช่วงหลายวันก่อนเนี่ยขายขายขายแล้วก็ขายมาตลอดแล้วขายเยอะด้วยเพราะฉะนั้นตอนนี้เมื่อวานนี้พอ ต่างประเทศเนี่ยกลับมาเป็นเน็ตซื้อในตัวเซ็ต50 ฟิวเจอร์เนี่ย ก็ ยังไม่อยากให้มองว่ามันเป็นว่าฝรั่งเขาจะกลับมาซื้อรอบใหม่นะครับอาจจะเป็นการปิดสถานะ ลดความเสี่ยงของเขาเพราะหลังจากที่ตลาดหุ้นปรับตัวลงมาเยอะเขาขายมาตลอดนะครับแต่ถ้าหากว่าวันนี้ซื้อต่อแล้วในตลาดหุ้นกลับมาเป็น net buy กลับมาเป็นต่างชาติซื้อสุทธิด้วยแล้วเนี่ยซื้อทั้งหุ้นซื้อทั้งอนุพันธ์ในปริมาณที่ดูจะมีนัยยะเนี่ยเอาเป็นว่าพันล้านขึ้นไปในตลาดหุ้นแล้วก็พันกว่าสัญญาขึ้นไปในตลาดอนุพันธ์เนี่ยก็จะเป็นสัญญาณที่ดูดีขึ้นสำหรับตลาดหุ้นนะครับแต่ก็ยังเรียนว่าเมื่อวานนี้แรงซื้อหลักๆเนี่ยกลับมาจากสถาบันนะครับสถาบันเนี่ยซื้อเยอะนะฮะซื้อมาสักประมาณ900ล้านบาทอย่างที่เรียนนะครับเริ่มเห็น มีการออกขาย trigger fund ของบลจ.ต่างๆเริ่มมีการประกาศออกมาอีกแล้วเพราะงั้นก็มองว่าน่าจะเป็นประเด็นบวกที่ทำให้ตลาดหุ้นเนี่ยน่าจะฟื้นตัวขึ้นไปได้นะครับ ส่วนท่านที่เทรดในตัว ซีรีส์ M นะครับเมื่อวานนี้เนี่ยก็ขึ้นมานะฮะขึ้นมาปิดใกล้แนวต้าน 997 ถึง 1,000 จุดเนี่ยมันถ้าผ่านตรงนี้ขึ้นไปได้เนี่ยก็จะเป็นสัญญาณซื้อต่อนะครับก็จะขึ้นไปใกล้ๆสัก 1,007 จุด 1,010 จุดนะครับเพราะนั้นก็คิดว่าแนวโน้มตลาดหุ้นเนี่ยน่าจะยังอยู่ในช่วงของการฟื้นตัวถ้าเป็นลักษณะ ที่ว่าเปิดมาแล้วอ่อนตัวลงต่อในวันอ่อนตัวลงกลับอ่อนตัวลงจากแรงขายทำกำไรนะครับก็ยังมองว่ายังน่าที่จะกลับเข้าไปซื้อเก็งกำไรได้นะครับแล้วก็ขึ้นไปใกล้ๆสัก 1,010 จุดเท่านั้นก็ค่อยๆปิดสถานะลดความเสี่ยงนะครับส่วนท่านที่ยัง ไม่มีสถานะหรือว่าปิดสถานะไปแล้วเนี่ยก็เรียนว่ารอให้มีการปรับฐานลงมาค่อยกลับเข้าไปซื้ออยู่ที่แนวรับนะฮะเอามาสัก990 จุดและอีกที่หนึ่งก็980ถึง985 จุดตลาดหุ้นคงยังขึ้นได้ไม่ต่อเนื่อง คงเป็นการแกว่งตัวขึ้นลงอยู่ในกรอบซะมากกว่านะครับเพราะงั้นก็เป็นลักษณะที่ว่าขึ้นไปก็ทำกำไรไปก่อนแล้วก็รอปรับตัวลงมาค่อยกลับเข้าไปซื้อนะฮะสำหรับวันนี้มีเท่านี้ครับสวัสดีฮะ